ที่มาจากไหน ค่ะและนี่ก็คือถ้วยรางวัล มีความฝันนะคะมีเป้าหมายนะคะก็ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับการจัดฟุตบอลลีก สองพันยี่สิบ นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกของอำเภอเบตงของก่อนจะนำไปสู่การพูดคุยกันสำหรับการจัดในครั้งนี้นะคะสำหรับรุ่นประชาชนทั่วไปนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงค่ะ
สำราญ ในอำเภอเบตง คณะกรรมการจัดการแข่งขัน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และนักกีฬาทุกทีม ผมมีความยินดีและและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสเป็นประธานจัดการแข่งขันฟุตซอลเบตงลีก ครั้งที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมให้การสนับสนุนเรื่องการกีฬา ซึ่งแต่เดิมนั้นผมเห็นว่ากีฬาเป็นทางออกในการลดปัญหาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เปลี่ยนไป นอกจากมิติของสุขภาพแล้วยังมีมิติอื่นๆเช่นมิติในด้านการศึกษาและด้านอาชีพเพราะฉะนั้น ก็จะไม่เกิดการพัฒนา เหตุเพราะไม่ได้พัฒนาขาดประสบการณ์ดังนั้นปีถัดไป เชิญชวนทุกทีมที่เข้าแข่งขันชักชวนกองเชียร์ของทีม
แต่ละทีมในมาที่มากันในวันนี้
ระยะเวลาที่ผ่านมา กีฬาฟุตซอลในเบตงก็มีการจัดการแข่งขันเรื่อยมา ผมเองก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ทำให้ผมรู้จักผู้ทำทีมผู้จัดการแข่งขันผู้ปกครองนักกีฬาตัวนักกีฬารวมไปถึงผู้สนับสนุนอื่นจึงได้มีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรจะพัฒนาฟุตซอลอย่างไรเพื่อสร้างโอกาสให้กับเยาวชนเบตง ซึ่งในบริบทสังคมใน ปัจจุบันได้มองการกีฬาในรูปแบบที่เปลี่ยนไป นอกจากเพื่อสุขภาพ ซึ่งทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันต้านโควิด สิบเก้า และยังมีด้านอื่นๆ เช่นด้านการศึกษา ด้านอาชีพ เพราะฉะนั้นจากการแลกเปลี่ยนคิดเห็นจึงสรุปได้ว่าจากการฝึกทักษะแล้ว ถ้าไม่มีการแข่งขันก็จะไม่เกิดการพัฒนา ดังนั้นผมจึงคิดสร้างโอกาสโดยการจัดฟุตซอลในระบบลีกขึ้น จากความคิดเห็นทีมงานผู้จัดการทีมและทีมผู้สร้างฟุตซอลในเบตง สวัสดีครับ